ก็ สวัสดีค่ะดวงดาวฟาร์มเกษตรอินทรีย์นะคะ วันนี้เรามาดูกิจกรรมการเลี้ยงหมูป่าของเรานะคะ ก็หมูป่าของเรานะคะ เป็นหมูที่เลี้ยงปล่อยอิสระ เป็นหมูที่ เลี้ยงด้วยระบบอินทรีย์นะคะเนื่องจากว่าถ้าเป็นหมูขนาดนี้ตัวโตขนาดนี้เราจะไม่ใช้หัวอาหารสำเร็จรูปนะคะ เราจะใช้รำ กากมัน นะคะกากมันก็ผลิตเองนะคะ ในการที่นำเข้ามาแล้วก็ทำการผลิตยีสต์อ่าผสมส่วนผสมของยีสต์นะคะ แล้วก็ ต้นกล้วยใบไผ่กระถิน นะคะแล้วก็ผักตบชวา นะคะ ก็เป็นหมูที่สุขภาพดีนะคะ ตรงนี้ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าอาหารของเขาเนี่ย คืออะไร แล้วสำหรับวันนี้นะคะ เราวันนี้เราจะให้ไปกล้วยนะคะซึ่งวันก่อนก็ตักให้แล้วนะคะ เป็นหมูป่าที่เลี้ยงง่ายนะคะ โดยไม่ต้องใช้อาหารสำเร็จรูปเลยนะคะ เหมาะสำหรับเกษตรกรนะคะ ที่มีความสนใจในเรื่องของการเลี้ยงสัตว์นะคะ เพื่อลดต้นทุนนะคะ ใบไผ่หญ้ากระถินต้นกล้วยผักตบชวานะคะ กินหมดนะคะ ส่งผลให้หมูสุขภาพดี แล้วก็กลิ่นของมูลสัตว์ที่นี่จะไม่มีกลิ่นเหม็นของมูลสัตว์นะคะ เพราะว่าเราเลี้ยงด้วยระบบอินทรีย์อาหารก็จะปลอดภัยนะคะ เหมาะสำหรับผู้ ผู้ป่วยที่มีผลเสี่ยงในเรื่องของการรับประทานอาหารนะคะ ก็ สามารถ ตรวจสอบคุณภาพเนื้อได้ว่าไม่มีสารเร่งเนื้อแดงหรือว่าสารเจือปนต่างๆนะคะ ในในเนื้อหมูป่าของเรานะคะ ก็สำหรับปีนี้นะคะ ลูกหมูป่าก็ทิ้งช่วงนะคะ เนื่องจากว่ามีการสับเปลี่ยนพ่อพันธุ์นะคะ พ่อพันธุ์อาจจะยังไม่พร้อมผสม แต่ตอนนี้ก็พร้อมแล้วนะคะ อาจจะมีการท้องเกือบๆทุกตัวแล้วนะคะสำหรับท่านที่สนใจนะคะ ก็สามารถทักทายได้สำหรับลูกหมูป่านะคะ ขอบคุณค่ะ